มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เอกชัยศรีวิชัย ปลงผมบวช เจนนี่ ร่วมอนุโมทนาบุญพ่อ เมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่วัดท่าแคหมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าแค อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง เอกชัยศรีวิชัยหรือว่านายบุญรอบศรีวิชัย อายุ ห้าสิบแปด ปี นักร้องนักแสดงและก็ผู้กำกับหนังชื่อดัง ได้เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่ายนะคะ โดยมีคุณแม่เรียงศรีวิชัยอายุ แปดสิบสอง ปีมารดา นั่งรถเข็นเข้าร่วมพิธีพร้อมด้วยญาติพี่น้องที่สนิทเหล่าบรรดาศิลปิน ประกอบไปด้วยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น บอสวงกลม ไพศาลขุนหนู พระเอกจากเรื่องสะพานรักสารสิน แอมซีทู ยาวนายโยง โทงทองแดง ตลอดจนบรรดาแม่ยกที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศนะคะ เข้าร่วมในพิธีจำนวนมากมายค่ะ ในช่วงเช้าพิธีเริ่มจากแม่เรียงมารดาของเอกชัยปลงผมให้ ต่อด้วยญาติๆแล้วก็แม่ยกนะคะ เข้าร่วมปลงผมกันอย่างคับคั่งค่ะ จากนั้นเอกชัยเปลี่ยนชุดนาคเข้าสู่พิธีแก้บนหน้ารูปเหมือนพ่อขุนศรัทธา ต้นกำเนิดมโนราที่ประชาชนทางใต้ ให้ความเคารพแล้วก็ศรัทธานะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลาประดิษฐานรูปเหมือนภายในวัดท่าแคค่ะ จนเป็นที่มาของการที่เอกชัยได้บนบานศาลกล่าวต่อหน้ารูปเหมือนพ่อขุนศรัทธา โดยขอให้แม่เรียงซึ่งเป็นมารดาที่ไม่สบายหนักก่อนหน้านี้นะคะ หากว่าแม่เรียงมีอาการดีขึ้น เอกชัยจะอุปสมบทให้กับพ่อขุนศรัทธา ซึ่งล่าสุดนะคะแม่เรียงมีอาการดีขึ้นเป็นลำดับ เอกชัยจึงเข้าพิธีอุปสมบทเพื่อการแก้บนดังกล่าว จากนั้นเริ่มจากขบวนแห่นาคเวียนรอบโบสถ์สามรอบ สร้างความสนุกสนานให้กับเหล่าญาติและก็แม่ยก สร้างความปลื้มปิติกันทั่วหน้าค่ะ สำหรับพิธีอุปสมบทในครั้งนี้ มีพระครูสุตธรรมวิพัชอนันต์เป็นพระอุปัชฌาย์นะคะ ได้รับฉายาว่ากิติสาโรแปลว่าผู้มีเกียรติเป็นสาระ นอกจากนั้นพิธีบวชแก้บนของเอกชัยในครั้งนี้ได้มีเด็กชายธนกฤษคงเขียวอายุ เก้า ขวบนะคะ หรือว่าที่รู้จักกันในนามของโนรากฤษหลานบุญธรรมที่เอกชัยได้ให้การอุปการะเลี้ยงดูร่วมบวชเณรเพื่อเป็นการแก้บนให้กับย่าเรียงเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะบวชเป็นระยะเวลา สาม วัน กำหนดลาสิกขาวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ ทั้งนี้ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ และขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ